อ้อย
โอ้โหนเข้ามา
โหนเป็นลิงนะคุณ
ดราก้อนแชนทีเดียวครับ
ต่อให้ไม่ตายก็ต้องกลับไปเติมเลือดนะคุณ
ก็ต้องกลับไปเติมเรื่องครับ
คือมันทำให้จังหวะการเล่นของอีกฝ่ายอะเสียหายเยอะพอสมควรเลยฮะ
อืม
แล้วแต่ เป็นตัว แค่ แล้ว เล่นครับ
อ่าใช่ครับ
ไม่เลือกแบนเหรอครับ
โอ้เป็นแผนหรือเปล่าครับหรือยังไง
แบบฉันต่อ
แต่ต่อให้ฮะ
ยังไงฮะ
อืม
ชาลอตเหรอฮะ
อืม
ชาลอตเลนบนที่ไม่มีฟลอเรนติโน่เหรอฮะ
อ่าใช่ครับผม
ได้หมดเลยอะดอเรีย
เฮ้ยดอเรียฮะคอมน่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับดอเรีย
อารัม
มา
เรา อันนี้ ทาร่าเกลียดมากครับ
เกียร์ฮะกระโดดเข้ามาโดนจับตายฮะ
โดนจับคือเพื่อนลุมตีแล้วทำไมเราฉันเจ็บล่ะ
ฉันเจ็บละ
คือเอามาแก้ทางของทางทาร่านี่ผมว่าโอเคนะทั้ง
อืม
หลายๆตัวเลยอย่างเช่นเพราะอาญาทาร่าเนี่ย ต่อให้เป็นสจวตก็เอาลงยาก
ถูกต้องครับผม
เพราะสจวตไม่ใช่ damage ต่อเนื่องเขาเป็น damage เป็นชุด
ใช่ครับผมเป็น carry ที่ไม่ใช่ต่อกรกับตัวของแท้งเนาะ
เป็น carry ประมาณ carry assassin ฮะคือ
ไอที่ซินใช่เข้าไปลงแนวหลัง
เป็น damage หนึ่งชุด
อืม
แต่หนึ่งชุดเขาเนี่ย หมัดตรงเลยคุณแบบ
เออจุกเลยครับ
แล้วหยิบอารัมมาจริงนะครับว่าอารัมนะ
อืม
skill ulti เขา ที่ไม่ลบมันได้ฮะ
ใช่ครับผม snare ครับกดล้างไม่ได้ด้วยฮะ
ห้ามล้างห้าม นายเจ็บอะเอาสิ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห ทางฝั่ง เราพลิกสองตัวล่อ
อืม
โอ้โหคอมมาน่าสนใจอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าคุณเห็นไหมครับว่าทางมนุษยศาสตร์เนี่ย ตัว late game เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
อู
อู้น่าสนใจครับสำหรับตัวของวูคองฮะ
้ อ๋อ ไฟโล ใช่แผนประจำผมเอง
ตามแล้วอย่าหาทำ
เล่นเล่น เล่นได้แค่อันแรงเท่านั้นนะฮะ
อย่าเพื่อนจะอวยพรนะเพื่อนในทีมจะอวยพร
โอ้ยโอ้โห อวยเลยครับ
<laughs>
แต่ว่านะฮะคุณรู้ไหม ฮะ
อ่าใช่
เพื่อ rate แต่ว่า nerf damage อุ้ยแล้วหยิบ
เดิฟ damage ใช่ครับ
สุดท้ายมาเป็นโอเมนฮะเพื่อจัดการทาร่าเหมือนกันนะ
โอมินฮะ อ่าใช่ครับผม
เพราะว่าโอเมนนะจะมี item ที่เขาตีลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดถูกไหมฮะ
อ่า
แล้วโอเมนตีเร็วมาก
ใช่ครับสามารถทลายป้อมได้อย่างรวดเร็วฮะและเป็นเลน
ใช่ครับแล้วก็
แข็งมากเลย ใช่ครับผม
ยังไงต่อดีครับ30 วินะฮะ
30วิสุดท้ายอะ
บัตเตอร์
เลยเป็นบัตเตอร์ไฟป่าน่า
ผมได้อยู่พอตัว ได้ตรงเนาะ
อืม หรือว่าเลนกลางทาร่าโลมมิ่งหรือเปล่าอะ
เป็นไปได้นะมันเฟกตำแหน่งของทางที่ต้อง มาก ถ้าเป็น ทางฝั่งที่จะต้องปวดเสียเวนกล้า
ใช่ครับผม
โอ้ skin สวย
โอ้โหมีเนสโกะจังมาด้วยครับ
นะฮะ โอ้โหแต่ละคนฟุ้งฟิ้งนะครับผมเล่นมือถือที่ผมกระตกตายแล้ว
ต้องมาดูกันนะว่า10ตัวละครในเกมตอนนี้ใครจะได้ชัยชนะไปฮะ
ทั้งสองฝ่ายเป็น comp ที่น่าสนใจนะแต่ว่าสังเกตไหมครับมนุษยศาสตร์เนี่ยตัวทางด้าน late game เขาเยอะนะ
อ่าใช่ครับผม
สับกับรอบเมื่อกี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
แต่สับนี้เขาดิจิตอลครับตัวทางด้านต้นเกมเขาอย่างตัวของทาร่าอีรินนะสามารถเล่น combo อาญาเล่น combo ต้นเกมแล้วสามารถ snowball ได้อะ
อ่าใช่
ที่อย่าลืมนะฮะเฉาะหัวเสร็จถ้าตายเนี่ยยาวๆฮะ
มาได้ต่อฮะไหลต่อฮะ
เอาไงต่อดีฮะเปิด ชอบจริงอะไอ้ระบบแท่นกระโดดเนี่ย
ใช่ครับผม
ลวดกระโดดทันใจนะทำไมมันไม่มีกระโดดเข้าป่าไปตรงบัฟฟ้าเลยได้ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ที่
โอ้ละแน่นอนครับเป็นทาร่าเลนกลางฮะยืนคู่กับอาญาฮะเป็นคอมสองตัวละครที่
เดี๋ยว เดี๋ยวนะฮะอารัมซ่อนพุ่มได้ด้วยเหรอฮะ
<laughs> ได้ฮะอาจจะกลับไปแก้หรือเปล่า
น่าสนใจฮะหนึ่งตุ๊กตักตึกตักลูกเสือสามตัวปกปักปกปักไป
ใช่ครับผม
เป็นตัวละครที่ กิวไม่ต้อง
ไหนอะ
เลือดเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะการที่เขาโดน ตัวของเสือเขาไถโดนอะเนาะ
ใช่ครับผมพอมี skill การดูดเลือดครับ
นี่เลยเนาะ
อืม
แล้วยังไงต่อดีครับ โอ้ ครับได้ยินพวกเราแล้วยังเนาะ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้พอดี stream มีปัญหานิดหน่อยอะกลับมาแล้วกลับมาต่อแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่เลนกลางอะยังอยู่ที่เลนกลางอะก็คือ เพิ่งเลิกเกมไปไม่นานครับทักทายกันนิดหน่อย
ใช่ครับผมเมื่อกี้มี ที่ คณะ digital art กับคณะ ครับผม
โหน่าสนใจทั้งสองฝ่ายเล่นกันแบบสบายๆฮะสบายๆจริงต้นเกมนะเพราะอะไรคุณเห็นอาญาไหมเขาทำอะไร
อายะเขาเกาะฮะ
นอน
<laughs> เขาเกาะอยู่บนหัวครับทาร่าฮะ
ก็ คุณก็จะตายอยู่ที่ เอาติ ตีเขาอะ
ใช่ผม
ตัดไปก็เท่านั้นครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหแต่สจวตเจอกับทางอีลินนี่สจวตบอกอีกแล้วเหรอ
<laughs> เพิ่ม
ดูเลนสารสจวตอะอุ้ยแต่เลนบนมีเลนกลางมีการทักทายกันนิดนึงฮะบัตเตอร์ไฟไปทักทายนิดหน่อยฮะทักทายนิดหน่อย
หายไปครึ่งหลอดเลยครับ วาร์ปกลับบ้าน
แล้วนะฮะ ไงดีเขาอยากได้กันมากๆทั้งสองฝ่ายเลยครับ Abyssal Dragon ตัวนี้
เอาแล้วตัว
โดนยกไปลอยไป3ยังไงดี Abyssal Dragon เลือกครึ่งหลอดเลย
ก็เรียนไฟ
นะครับ
ของรูปเอ็กฮะจะตัว เก็บ double ของบัตเตอร์
โกรธจัง
โจางยังต่อ ลิน ไครับสวยงาม
เล่นอยากเอามาเล่นต้นเกมได้
ใช่ครับผมเรียกได้ว่า timing ของเขาค่อนข้างที่จะ
ไปโดนตัวของพิซซ่า damage ส่วนใหญ่โดน
อันเข้ามา
เมื่อกี้
เหมือนทาร่าไม่
ไป3ตัวเลยทีเดียว
ใช่ครับ
เงิน spike ไป 1,000 พอดีเป๊ะๆเลยฮะจังหวะนี้เอ้ย
ต้องครับ
ยังไงเลนล่าง อีลิน
เฮ้ย
นี่แหละพี่
โดน ฮะ
object หรือเปล่าครับแลก object จริงๆด้วย ถ้าเมื่อกี้โอเมนเข้ามาลากได้ก็คือแบบโอ้
โอ้
โอ้โอ้แอมแดนเจอ
<laughs>
ยังไงดีครับยังไงดีครับเขาเรียกว่าตอนนี้เขาพยายามฟาร์มซ่อมอยู่ฮะ
ถูกต้องครับผม
นาทีห้ากันแล้วคุณ
ใช่ครับผมมีการ fight กันดูเดือดกันเกิดขึ้นนะ
รวดเร็วทันใจกับเนสโกจังที่ตอนนี้สไปไปเวล6แล้วฮะ
โอ้ ยิ่งตัวของคีร่าเนี่ยเงินนำเวลนำเนี่ยยิ่งน่ากลัว
มันจะเกิดการ กีราเกิดของเขานำ โดนลิงแจ็คไปฮะ
เรียบร้อยครับ
หัวตบหัวแตกแต่ไม่ใช่อาจจะมีเพราะบัตเตอร์ไฟมาช่วยด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมเป็นการลุมระหว่าง2 ต่อ 1ฮะ
ก็เข้าใจที่โอเมนจะสู้ไม่ได้
ที่เลต่อฮะจังหวะ timing ฮะ
เคลียร์ creep ได้ดีแล้วตอนนี้ป้อมเลือดเกราะหายไปแล้วครับ
เข้า timing 4 นาทีแล้ว
4 นาทีเป๊ะฮะ โอ้โหแต่ยังรอบนี้ถือว่าปานีครับยังเหลือป้อม
ครับ
เมื่อกี้นี่
2 นาทีป้อมแตกไปแล้ว
เกาะป้อมมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โหคุณดูเล่น สบายคนเล่นสบายใจเลยนะ เราเรียกว่าการตอนนี้ของ ไปแล้วยังป้อมยิงอโกไปยังไง คือโอ้โหสจวตยังคงยิงป้อมได้ไหมนะป้อมแรก first turret เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยฮะเปิดผลิตฮะเป็นทางด้านของคณะมนุษยศาสตร์หนึ่งฮะ
อารัมได้ไปด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าอีรินไม่สามารถที่จะ
อย่าง
ถ้าโดน
การันตีฮะตายแน่นอนครับ
นี่เป็นถ้าเป็นตัวแท้งเนี่ยอาจจะแค่อยู่จังหวะถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยตายครับ
ตายแน่
โอ้ เอา ตามสติอารัมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเด้งเข้าเรานี่
เอ็มฮะเข้าไปฮะแต่ลิงยังทุบต่อฮะแต่ยังทุบต่อโอ้แต่ไม่ไหวฮะเดฟเอ็มเอ็มฮะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าเป็น 2 ต่อ 1ฮะ
นะฮะเมื่อกี้ทำ ไป
ครับโอเบนขังตายด้วย skill ulti ฮะเดฟเอ็มเอ็ม
จบ combo ทาร่ากับอาญาได้เฉิดฉายคุณดูเรื่องที่มันเด้งมาสิ
โอ้โห โอ้โหนี่ ถ้า late game ฮะเรียกได้ว่าทาร่าไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ
ยืน
เสียป้อมเลนกลางไปแล้วครับสำหรับทางด้านของคณะดิจิตอลอาร์ตนะ
อุ้ยสัตว์ ทางด้านมนุษย์สัตว์ยังเหมือนเดิมครับเกมเนี้ยไม่ได้ตัดสินกันด้วยคน
ตัดสินกันด้วยป้อมยังไงล่ะ
เขาตีป้อมทะลวงไปถึงสามโอ้โหป้อมที่หนึ่งหายหมดแล้วฮะ
ใช่ครับผม
ถือว่ารวดเร็วทันใจแต่ยังไงดีครับโอ้โหกด snare ไปแล้วไงแต่ว่าโอ้โห
ทุบ ตัวฮะแต่ยังต่อฮะยังทุบต่อโอ้แต่ไม่ไหวฮะ
แต่ว่ายังไงต่อครับคุณลิง
damage โจ๊กเกอร์มันแรงเหลือเกินครับ
เพราะว่าโจ๊กเกอร์เขากด skill 2กัน damage hit หนึ่งของลิงไปด้วยที่มันทุบมาครั้งแรกฮะ
ใช่ครับผมเรียกได้ว่า damage หายไปเยอะเลยฮะสำหรับลิง
ฮิตนั่นจะเป็น hit cri ด้วยนะฮะ
คิดคลีด้วยฮะโอ้โห
แต่ว่าอารัมนะฮะจับให้เพื่อนแล้วแต่ว่าโดนลิงซัดหน้าแหกไปเลยฮะ
โดนลิงซัด <laughs> ใช่ครับผมโดนลิงชี้เข้าไปตุ้มทีเดียวฮะ
แต่เพื่อนก็น่าจะเพื่อนที่โดนจับน่าจะมองค้อนเหมือนกันว่าอ้าว
อ้าว
แล้วฉันล่ะ
แล้วฉันล่ะฉันตายด้วยเลย
โอ้โห
โอ้โห
สจวตอาจจะยิงไม่เข้าไม่เท่าไหร่แต่ อารัมเขา เป็นแต่ชั้นนะเพื่อนคนโดนด้วยนะ
ใช่ครับผมยิ่งเป็นตัวของวูคองที่เป็น skill burst แรงๆด้วยแล้วก็ น่ากลัวครับ
แล้วก็ได้ Dark Slayer ไปแล้วฮะ
ใช่ครับ
เก็บ object สวยจริงแต่ละคน อุ๊ยมีคน ไม่คุยต่อด้วย
ขังแล้วคุยต่อโหเลือดเย็นจริงๆฮะ <laughs> ขังแล้วเดินหนีเลยฮะ
<laughs> ขังแล้วไม่คุยต่อด้วยไม่ตีไม่อะไรด้วยไปขังไว้งั้นแหละ
เออไม่เอาเลย เออไม่ให้เดินครับผม
อุ้ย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 เขาอยากได้ เราเลี้ยวเหมือนกันนะเราเลี้ยวอันนี้คือเขายัง น้อยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับผม
ยังไงดีครับยังไงดีอารัมเดินนะตุ๊บตับตุ๊บตับพยายามจะเอาคีปไปไถให้มันได้ฮิวหน่อยแต่ snare ไปแล้วยังไงดีครับแต่ว่าทาร่าเปิด ulti มายังไงหมุนหมุนหมุนแต่ว่าทาร่าไม่ได้ครับไม่ไหวครับต่อให้มีอาญาฮิว ต่อหนึ่ง
ก่อนมี skill ulti ฮะรีเลือดกลับมาโอ้โหแต่เลือดก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะ พร้อมไฟได้อีกไฟ ครับโอ้โหต้อง flicker ไปแล้วทางด้านของอีลีนะ
คุณเห็นแล้วไหมคุณเห็นบนไหม
โอ้เรนโบว์นะเรนโบว์จะถล่มแล้ว
split push ครับเขาเรียกว่าการแยกดัน
การแยกดันนะแต่เราเนสโกะ
ซัดหน้าไปทีก็หายเหมือนกันนะคุณ
โอ้โหใช่ครับผม และอีลีนต้องจ่าย flicker ไปเลยฮะเจอหน้าของคีล่าเข้าไปต้องรีบ flicker ถอยไปเลยฮะ
จ้องหน้านานไม่ได้ครับ
จ้องหน้านานไม่ได้ครับอันตรายครับ
ใช่ครับไม่ใช่แค่น่ารักครับตายครับ
ตายครับผม
โอ้โหถ้ากับตอนนี้เขาเสีย ultimate ที่เป็นรีเลือดหลักไป2อัน ultimate แล้วถูกไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับผม
แต่อาจจะต้องรอสักพักครับก่อนทางของทาร่าจะกลับมาทำงาน fight แบบ fight ดุดันได้อีกครั้งหนึ่งเลย
ไปดูได้ยังใช่ครับผมต้องรอ late game นิด โอ้แล้วทางด้านของป้อมฮะเอาไป6ป้อมหนึ่ง
เอา ไป โอกาสเหมือนกันนะเพราะ ทั้งสองฝ่าย เกมฮะ โดดเข้าไปแต่โดนสแนป ไหมครับเนี่ย ครับ
ช่วยแต่เดดเอ็มเอ็มล็อกกลับมาได้แต่โอมยังตีอยู่ที่แนวหลังบูคองเก็บทางด้านของจวไปได้ฮะแต่ ไหลของตัว ไฟเก็บทางด้านของทางด้านของคีล่าไปได้ครับ เป็นจังหวะ 1-1ฮะ
โอ้โหบัตเตอร์ไฟไหลครับ
ไหลครับผม triple kill ฮะ
แต่ทางด้านหนึ่งครับโอเมนก็ไหลอยู่ด้านหลังเหมือนกัน
ไหลเหมือนกันฮะไหลไปทางด้านหลังเหมือนกันนะ
เอาแต่โอเมนออกไม่สนใจแล้วตีป้อมดี
ไม่สนใจแล้ว แต่ต่อ
โบ
ครับ
หนึ่งครับบัตเตอร์ไฟโอ้ไหวครับเขามีเลือดได้มาอติมาลด damage แต่
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมแต่ เติม
เรียบ
execute อะ
เขาเรียกว่า damage ปิด
ตัว
ครับแต่ว่า ทางฝั่งของมนุษยศาสตร์ได้เปรียบเพราะเขาได้เกือบจะได้ป้อมไปถึง2ป้อมเลยนะ
ใช่ครับผม
คุณเห็นเลนบนที่เลื่อนเหลือเท่าตามเมื่อกี้ไหม
โอ้โห ทั้ง3ป้อมของทางด้านของคณะดิจิตอลอาร์ตนี่น่าเป็นห่วงอะ
มันไม่ไหวครับเพราะเหตุผลง่ายคือ เขา คีบ
ใช่ครับผม
โอ้โหแต่คุณเห็นไหมครับว่าทาร่าเจอ snare ไปนี่คือแบบ โอ้
โอ้
ไม่ได้ฮิวอะไรเลย
ใช่ครับผม
คือต่อให้มีอาญาฮิวอยู่แต่ว่าโดน snare แล้วก็พร้อมกับทำให้ทางปอกฮิว skill ของเทร่าเนาะเป็น โอ้โหแล้วเมื่อกี้อาจจะเป็นตัวของ ultimate ของทางอาญาจะเขาเรียกอะไรนะ cooldown อยู่ โอ้โหครับ ก็เมื่อกี้ขนา
สุดมากครับ
ด มัดพีกลับมาได้ยังไง
ทางด้านของวูคองไปได้ครับ
ผมว่าเมื่อกี้ลิงทำดีนะแต่ว่าการแยกอยู่คนเดียวเนี่ยอาจจะเป็นความคิดที่
ใช่ครับผม โอ้แล้วดูลอเรียวฮะ
อันตรายไปนิดนึง
ลำยังลำอยู่ลอเรียวยัง
ยังพยายามอยู่ยัง
ลำ
พยายามอยู่
เหมือนที่ เอา
แต่ไม่ไหวครับไม่ไหวฮะ
แต่ไม่ไหวครับทางด้านของ ทางด้านของบัตเตอร์ไฟเนี่ยแรงมากแล้ว
1-1กับบัตเตอร์ไฟไม่ไหวอยู่แล้วครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เนซึโกะเขาเป็น assassin แบบ assassin จ๋าเลยฮะบัตเตอร์ไฟเขาพอมีความเป็น fighter อยู่บ้างเนาะ
มีความ fighter มีHP
damage ด้วย อยู่
ที่ทางด้านของคณะมนุษยศาสตร์ยังอยู่ฮะอย่างตัวของด้าน
ลิงฮะ พอลิงเขาเข้ามาปั้งทีเดียวนี่สะดุ้ง
ครับแล้วเสียไปถึง2ป้อมครับ ต่อนะไปกันง่ายหรือเปล่า
โอ้โหเขาจัดการแบบสุดชีวิตเลยครับไม่ป้อมนี้ฉันไม่ให้
นะฮะต้องกลับไปเอา Dark Slayer ครับ
ถึงตัดกลับ คีบ ก่อนนะ
ที่จะเปิดเป็น Dark Slayer เลยฮะทางด้านของ
แล้ว
ฝ่าย
กับบูคองที่เขาห้ามเจอเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถอาจจะ burst ทันแต่ว่าถ้าเกิดบูคองมันกดหายตัวเนี่ย ใช่ครับเป้าหมาย
ใช่ครับแล้วทางด้านของอารัมฮะออกไปเป็นเปิด map เลยฮะ ออกล่าหาวูคองเลยครับ
ของล่าหาลิงเจ๊กๆฮะ
อันนี้จะ
เอาแต่ อย่างนี้ คุณดูเลือดมันเด้งสิ
โหกลับมาเต็มเหมือนเดิมแล้วทาร่า
โอ้โหเขาเรียกว่าตอนนี้พีดอกเอาผลแล้วครับกับ combo อาญาทาร่าครับ
อายาทาร่า สู้ยากครับ
สู้ยากถ้าไม่ชุดเดียวตายคือไม่ตายนะครับชุดนี้
ใช่ครับผม
ไฟ ระเบิด โอ้แจะจ่าย flicker แล้วกดจับ
เราสนองเท่งโหนก
snare ไปครับทาร่าต้องหนีกลับบ้านทันทีครับไม่สามารถต่อได้ยังไงดี
โอ้แล้วยังซอยต่อฮะแต่ทางด้านของอีลินนะแต่โดนโอเมนเกี่ยวกันมาได้ฮะโอเมนยังต่อแต่ต้อง flicker ถอยออกไปฮะ นี้เลยหรือเปล่าแต่ กระโดดยังไล่ยิงอยู่ฮะยังไล่ยิงอยู่ยังไล่ยิงอยู่ต้องถอยไปก่อนนะ reset fight กันนิดนึงครับ
ต้อง reset ครับเพราะว่าเลือดทั้งสองฝ่ายเหลือ low กันจริงๆครับ
ใช่ครับผม
แต่อุ้ยอุ้ย
แต่ โอ้เคลียร์กลับมาเคลียร์ก่อนครับ
เกือบเกือบเกือบ
เดี๋ยวเหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
แล้ว
ได้ไม่เอา
แผน
นะ
คุณจะไม่คงไม่โดนคลิประเบิดป้อมสองรอบติดหรอกนะ
<laughs> ใช่ครับผม ต้องรอดูฮะ
โอ้แต่เมื่อกี้เปิดสวยกันทั้งคู่ครับ
ใช่ครับผมเพราะว่ามีทาร่าเนี่ยเห็นไหมฮะ fight เมื่อกี้
นานมาก
เล่น
โดน snare ไปทีถึงต้องกลับนะเพราะว่า damage ที่มาจากเพื่อนตัวเองด้วยจากอีกฝ่ายด้วยมันหนักกันไปจริงๆ
มันหนัก แต่ถ้าทาร่ารอดออกมาได้เนี่ยแล้วเขามี skill ulti เนี่ย
คุณเห็นไหมเมื่อกี้ กลับมา
เลือดเต็มเลย
อีกตัวนึงที่เป็น คือสับรอเรีย อีกตัวนึงนะคือสจวตครับทุกคนดูของแต่ละคนที่ออกกันสิครับ
โอ้รอเลี้ยว
คุณดูของทาร่าสิฮะ
ออกตัดเลือดมาด้วยนะมาแก้ของทาร่าเลย
แก้อาญาครับทาร่าแก้ไม่ได้
อะไร <laughs> แก้ของ
ทาร่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการฮิลฟิกครับไม่สามารถแก้หลาดเลือดจากมันได้เนาะ น่ากลัว
กลัวนะ
ยังไงต่อดีครับ3-1 3ตัว3เท่ง
อาร์ต
เกมนี้14 นาทีแล้วเหรอ
เอ้าจะเข้าสู่ late game แล้วหรือเปล่า
อุ้ยจะถือว่าป้อมเสร็จเร็วกว่ารอบที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ เข้าสู่ช่วง late
นะฮะ
ใหญ่
ที่จำเป็น แล้วก็ใช้ป่าเขาป่าเราไม่ใช่ป่าเราอีกต่อไปฮะทางฝ่ายของ
ครับ
นะฮะ
มา
โอ้โหทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายอ่ะพลิกไฟออกมาได้ดีครับแต่ว่าทางฝ่ายของมนุษยศาสตร์เนี่ยเขา perform ได้ดีกว่าแต่ยังไงครับทา ร่าไม่
ใช่ครับผมโอ้แต่ดูเลือดของทาร่าฮะเหมือนวิ่งกลับไปแล้วกด ulti เข้ามาโหเลือดเต็มแล้ว
เต็มอะแต่ว่า โดนอะไรอยู่อ๋อโดน
โอ้โห
mega creep ต่อยเมื่อกี้ว่าทำไมรถไปเยอะอยู่
<laughs> ไม่ก็คลิปต่อยแรงมาก
โอ้เขาเรียกว่าเป็น god พลิกเกมหรือเปล่าครับเนี่ย
จะจบเลยหรือเปล่า
ทั้งสองคือตอน ป้องกันได้แค่ เขาจะ กันได้แค่ ป่าเราไม่ใช่ป่า ยับเลยคุณดูดิ
เอาหมดทุกอย่างครับ
เงินมันจำเป็นนะ
โอ้แต่เข้าสู่ช่วง late game
ขนาดเห็นไหม digital art ทางฝ่ายของทาง อยู่สามคนเลย
จะเป็นตัวของลอเรียลกับตัวของอารัมเนาะที่ยังเวล14อยู่
ก็เขาไม่ค่อยอุ้ยแต่มีคนโดน
โอ้แต่สแน
snare ครับ
จับตายหรือเปล่าโอ้แต่ไม่ตายอะทาร่าแต่ จริงๆอะแต่เหมือนจะจบที่ป้อมเลยเปล่าพอคีบเข้าทั้งสองเลนแต่ยังตีต่อแต่ยังตีต่อยังเอาต่อโอ้แต่โอเมนเก็บทางด้านของทาร่าไปได้แล้วจบที่ป้อมเลยหรือเปล่าฮะเรียบร้อยฮะ
2-0ครับ โอ้โห ครับ
อืม
คติประจำใจของเขาคือจบป้อมไม่ใช่จบคมครับ
จบป้อม ไม่สนที่คนนะเอาที่ป้อมอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะเกมนี้จบที่ป้อมเท่านั้น คือผมกล้าพูดเลยว่าทำเกมมาได้ดีทั้งสองฝ่ายเลยครับ
ทำมาได้ดีมากเลยนะ อืมใช่ครับผมทำ
แค่ การหยิบ แข่ง ทางฝั่งของมนุษยศาสตร์ทำได้ดีกว่า
อืม
เขางัดสกอร์ได้ดีมากเลยฮะ
อืมใช่ครับมาดู
ขอดูสกอร์หน่อยได้ไหมครับมาดูกันครับว่าเกมนี้เป็นไงกันบ้าง
ใช่ครับผมมาดูสกอร์กันครับ แย่
ของเขาเนี่ยเข้ายากมากครับ
มีตัวอย่างอารัมฮะเข้าไปก็โดนจับฮะมาออกเปิด map มาด้วยเนาะออกเปิดตามาด้วย
ใช่ครับเปิดแบบเปิดหาลิงฮะ
อ่า
แล้วคุณดู
6%
ไปลงที่อารัมครับ
ถูกต้องครับผม
เอ้ยไม่ได้ไปลงที่ตัวของทาร่าครับ
ของทาร่าทาร่าเป็นตัวรับ damage หลักของทางฝั่งของดิจิตอลอาร์นะ
ถามว่าลงอารัมไหมอาจจะลงบ้างนะที่ไปยิง
ลงบ้างอะ <laughs> ใช่ครับผม
อารัมเขาไม่ถืออยู่แล้ว ดีมาก
แต่ comp ของอาญากับทาร่าเมื่อกี้ก็ถือว่าน่ากลัวฮะ
น่ากลัวถ้าเกิดไม่โดนกดตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยหลังเกมจะน่ากลัวกว่านี้อีก
อืม ใช่ครับผมเรียกว่าถ้าเขา ของเขา มันจะน่ากลัวมากกว่านี้สำหรับทาร่าอาญา
ใช่ครับ ถ้าเกิดตัวของป้อมเขาไม่เหลือแค่นั้นน่ะเขาเล่นได้แต่พอป้อมเขาเหลือแค่ป้อมเดียวแล้วพอเหลือไม่เหลือป้อมเลยเนี่ย
อืม อืม
เขาจะต้องอยู่ในบ้านเท่านั้นแหละ
อยู่ในบ้านเท่านั้นแหละ
ทำให้ความได้เปรียบของการที่ วิ่งแบบวิ่งไป ไม่ได้เฉิดฉายเท่าไหร่
ใช่ครับ ของทาร่าที่จะมีโบลตี้สูงแล้วก็เน้นป่วนเนาะอืม
ใช่ครับแล้วนี่ก็จบไปแล้วนะสำหรับแมตช์วันนี้เนาะ
ใช่ครับผม
พรุ่งนี้เป็นวันพรุ่งนี้เป็นแมตช์อะไรฮะ
พรุ่งนี้จะเป็น
เดินนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามีเป็นรอบใหญ่ๆเราเป็นวันไหนบ้างล่ะ
เป็นวันที่ 29-30 ครับผมตุลาครับผมเป็นรอบ semi-final กับ grand final ครับผมจัดที่หอประชุมณมหาวิทยาลัยหอการค้าของเรานั่นเองครับคุณปอเต้ครับ
มันก็ต้อง ใช่ครับงั้นขอขอบคุณนะฮะเหล่าผู้ใหญ่ใจดีของเรานะ
อืม
โกแก่ครับฮาดาราบุครับ เซนก้าครับFisherman Friend ครับ แล้วก็ ยูริคริโมครับ
ครับผม
แล้วก็ เฟรชชี่ครับ MX Cake and Bakery ครับ
ครับ
ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือครับ แล้วก็ In Love
In Love ครับ แล้วก็
แล้วก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพวกผมทำอะไรผิดไปก็ขอประทานอภัยมาด้วยนะครับ
ครับก่อนจากกันไปนะครับผมฝากกดติดตามเนาะเพจ Facebook IG ของเรานะครับผมFacebook TikTok IG นะครับผมพิมพ์คำว่า UTCC eSports ครับนะครับผมก็ฝากติดตามนักพากย์หน้าใหม่อย่างพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้
เพราะสองคน
ผิดพลาดประการใด
ก็ขออภัยนะ
ขออภัย ครับผมพวกเราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนครับผมควินซี่ครับ
ผมโปเต้ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ